Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะเนี่ยครับมันก็เลยมีโพสต์นะจากทางด้านของ S Crypto นะเขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงมากๆนะพวกตลาดหุ้นนะครับมีการเทขายนะครับค่อนข้างหนักพอสมควรนะเป็นจำนวนเงินมากถึงสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว ไอ้ที่แดงๆนะครับเพื่อนๆอาจจะรู้จักอันนี้ก็ Microsoft เนาะอันนี้ Nvidia อย่างเงี้ยอ่า มีกี่เจ้าเองที่บวกขึ้นมาเนี่ยอันนี้ เอ เอ็ม ดี นะครับอันนี้ Google นะครับอันนี้ Meta Facebook เงี้ยอ่าขนาด เจ พี Morgan ยังแดงนะครับเนี่ย Financial เนี่ยเออ จะเหลือ <laughs> เออมันจะเหลือตลาดนะครับเออก็ไปกันซะเยอะนะอ่าส่วน อาร์ ที เอ็กซ์ พวก Render อะไรพวกนี้เอออาจจะมีเขียวๆอยู่บ้างนะอาจจะลงไปไม่ไม่เยอะนะครับและล่าสุดเห็นทางด้านของ คุณ <coughs> อ่า ใครนะที่ถือหุ้นเก่งๆนะครับตลาดหุ้นเก่งๆเขาเทขาย อ่าวอร์เรน บัฟเฟตอ่าพูดถึงวอร์เรน บัฟเฟตนะครับเห็นผ่านแวบๆว่าผมไม่ได้เก็บมาให้นะ ทางด้านวอร์เรน บัฟเฟตเองแกก็เทขายหุ้น Apple ไปไม่ใช่น้อยนะครับ ครึ่งหนึ่งของพอร์ตแกเลยนะ เออ รู้สึกว่าตลาดเทคโนโลยีตอนนี้แบบทิ้งดิ่งมากๆนะครับเนี่ยตลาดเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีนะแดงแบบแดงเถือกแบบเยอะมากๆนะอันนี้ เอ เอ พี แอล นี่น่าจะเป็น Apple นะ อืม ไม่แน่ใจว่า Apple จริงหรือเปล่านะ Consumer Electronics เนี่ย เออนั่นแหละครับเทขายค่อนข้างหนักเนาะยอดหนี้อเมริกาวิ่งขึ้นทุกวันเอ่อทุกชั่วโมงนะจะไหวไหมอเมริกาตอนนี้นั่นแหละนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วง มากๆนะถ้า อารมณ์เหมือนตอนนี้สถานการณ์ทั้งตลาดหุ้นเอ่ยตลาดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกดดันทางด้าน คุณป่าเจโรมเยอะพอสมควรนะเออถ้าตลาดหุ้นเออตลาดของ ทางด้านอเมริกาแตกเนี่ย อื้อหือเกิดฟองสบู่ขึ้นมาแบบยับยับเนี่ยครับ คนที่ได้รับผลกระทบก็ทั่วหน้าครับ อารมณ์เหมือนทั่วหน้าแน่นอนน่าจะโดนกันหนักพอสมควรนะครับทุกส่วนนะล่าสุดนะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะ <coughs> เสนอจ่ายหนี้สาธารณะนะสามสิบห้าล้านล้านดอลลาร์นะครับของรัฐบาลเนี่ย โดยการใช้คริปโตนะหรือว่าบิตคอยน์นั่นเองโดยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการเสนอนะครับเสนอว่าเพื่อชำระหนี้สาธารณะของรัฐบาลของสหรัฐนะครับมูลค่ากว่าสามสิบห้าล้านล้านนะและปกป้องหรือว่าป้องกันวิกฤตหนี้ที่กำลังใกล้เข้ามานะครับก็คือเตรียมตัวระเบิดนั่นเองหรือว่าเจ้าตัว recession เนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอืมก็เลยมี มีการสัมภาษณ์เนาะ คุณมาเรียนะครับจาก Fox News นะก็ไปคุยกับน่าจะพรรค รีพับลิกันนะครับ แล้วก็ชื่นชม เออ อันนี้เขาก็พูดอ้อมของเขาไปเนาะเกี่ยวกับตลาดคริปโตเคอเรนซีนะ แล้วก็บอกว่าใครจะรู้นะ บางทีเราอาจจะชำระหนี้สาธารณะมูลค่ามากกว่า สามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์นะ โดยใช้บิตคอยน์ก็ได้นะ อันนี้ก็คือเป็นคำพูดจากคุณโดนัลด์ทรัมป์นะ ก็ คิดดูนะครับ ถ้าคุณใช้ภาษีนะร้อยละเจ็ดสิบหกนะ ถูกนำไปใช้นะครับ การชำระหนี้เนี่ย โห มันต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะ กว่าจะชำระหมดนะครับ อันนี้ก็ต้อง อืม ต้องรีบเคลียร์แล้วเนาะ ทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับ โดยตอนนี้นะครับ ปีทางด้าน วุฒิสมาชิกนะครับ ของคุณอ่า เครนเทียเนาะ อ่า ลูมิสเนี่ยได้เสนอร่างนโยบายนะเพื่อจัดตั้งกองทุนสำรองในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ ใช้บิตคอยน์นะครับ ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ย เพื่อต่อต้านผลกระทบอันเป็นอันตรายอย่างมากนะ จากการพิมพ์เงินอย่างแพร่หลายนะ และรักษา และรักษาดุลสมดุลการเงินของสหรัฐเนี่ย ให้รอดไปได้นะครับ และการค้าโลกนะ อันนี้ก็คือ อืม เป็นเป็นปัจจัยพอสมควรถ้าเราใช้ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเอาบิตคอยน์มาทุ่มทีเดียวเนี่ย แล้วมาดั้มจ่ายเนี่ย ไม่รู้ว่าคนที่รับจ่ายไปเนี่ย เขาจะเทขายบิตคอยน์หรือเปล่า <coughs> ถ้าสหรัฐแบบทุ่ม สองพัน ล้าน เออ สองพัน บิ เออ สองแสน บิตคอยน์เนี่ยที่ถือครองอยู่เนี่ย ถ้าไปชำระแล้วเขาทุ่มเข้าตลาดนี่บิตคอยน์ยับนะครับ เออ แต่ก็ไม่ ไม่แน่ใจว่ายับขนาดไหนนะ อืม ถ้าตลาดมันฟื้นตัวขึ้นมา เออ เศรษฐกิจมันดี มันก็น่าจะไปต่อได้ อันนี้ก็ต้องรอดูอาการกันก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์เองนะ รอดูตลาดวันอาทิตย์อีก แล้ววันจันทร์จะเป็นในทิศทางไหน รายใหญ่จะไล่เก็บของถูกแบบนี้ขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าเก็บของถูกขึ้นไปก็ <coughs> อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ เออ สำหรับราคาคริปโตนะ อืม แต่ส่วนตลาดหุ้นนี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะไปได้ไหวหรือเปล่านะครับ นี่เพียงแค่แนวทางของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะ ว่าอันนี้ขนาดแกไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะครับ แต่ก็คงได้แต่เสนอละกันเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ เป็นจริงอ่ะ ถ้าเป็นจริงแกก็คำสั่งแกน่าจะแบบฉับไวแน่นอน ก็ตลาดน่าจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับ Breaking News นะ ทางด้านของคริปโตกิ๊กนะครับ ก็ได้อัปเดตนะครับ ข่าวล่าสุดนะ ทางด้านสภาคองเกรสนะครับ เรียกร้องให้ไล่คุณแกรี่ แกนสเลอร์ออกนะครับ จากตำแหน่งเนื่องจากอำนาจที่เกินขอบเขตเกินไปนะ อืม เช่น เดียวกับคดีของ Ripple แล้วก็ Coinbase นะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็พูดถึงเรื่องโทเค็นเนาะ XRP เนี่ยเต็มตัวพุ่งขึ้นครั้งใหญ่นะครับ ถ้าคุณแกรี่ แกนสเลอร์นั้นปลิวออกจากตำแหน่งในช่วงนี้นะครับ เต็มตัวที่พุ่ง to the moon ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ทางด้าน <coughs> สภาคองเกรสนะ ก็ได้น่าจะรีบไต่ตองกันแล้วแหละ ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงนะ รีบเคลียร์นะ บางทีก็ XRP อาจจะช่วยประเทศได้ก็เป็นได้นะครับ อ่ะ โดยมาอัปเดตกันต่อนะ เรื่องคดีคงคดีความนะ การชำระบัญชีหรือว่าเคลียร์กันนั่นเอง ระหว่าง XRP กับ เอส อี ซี เนี่ย มูลค่าน่าจะประมาณ ห้าร้อย ล้าน XRP นะ เตรียมปลดล็อกท่ามกลางอัตราต่อรองค่อนข้าง เอ่อ อัตราต่อรองสุดท้ายหรือว่าการพูดคุยครั้งสุดท้ายนะครับ โดยมีข่าวลือนะครับ อ่า ทางด้านทนายความนะ ชั่งน้ำหนักว่าข้อตกลง XRP กับ เอส อี ซี เนี่ย การที่เขาต้องปลดล็อก XRP จำนวน ห้าร้อย ล้านเนี่ย มูลค่ากว่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์เลยนะครับ ที่จะต้องมาคุยกับเขา และการเคลื่อนไหวครั้งนี้นำไปสู่ มูลค่าของ XRP ที่อาจจะร่วงลงไปในการเทออกมา หรืออาจจะทำให้ XRP นั้น pump to the moon ก็ได้นะ ถ้าเคลียร์กันจบนะครับ โดยทางด้านกลตนะครับ ขอค่าปรับนะครับ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะฮะ บวกดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ XRP ยังไงเขาก็เสนอไปเพียงแค่ไม่เกิน สิบ ล้านนะครับ <laughs> ต่อรองกันจัดๆอะเออเพราะว่ามันคดีมันค่อนข้างยืดเยื้ออยู่พอสมควรนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็สามารถไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ ใน CoinGlass นะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังคงถือว่ามองในแง่บวกมากๆนะสำหรับ XRP นะ ก็ยังมีคนกาวอีกนะครับ มาเติมกาวอีกนะครับ โดยทางด้าน Crypto Alert นะครับ The Crypto Alert นะ โดยโพสต์คุณเรลี่นะครับแมคเคนนี่นะ XRP จะมีราคาอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ <laughs> ในวันที่หนึ่งกันยา เพื่อนๆคิดว่ามันจะไปถึงปะล่ะนะครับ ถ้าไปถึงแล้วถือถึงหรือเปล่านะ ตอนนี้มันยังไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์เลยนะ โอกาสเทขายถ้ามันขึ้น หนึ่ง ดอลลาร์ก็นี่จะมียอดขายอยู่พอสมควรนะครับ โดยการวิเคราะห์ของคุณอาร์เธอร์นะครับอ่าบิตโตเนี่ยก็ได้ทำการวิเคราะห์นะ คาดการณ์นะครับ Ultra Bull Run นะครับ หลังจากที่เคลียร์เหตุการณ์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างจบนะครับ ก็ bull run เตรียมตัวกลับมานะ โดยคุณอาร์เธอร์เนี่ย แกเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ Ripple จากการเก็งกำไรเหล่านี้นะครับบิโตเนี่ยได้จินตนาการถึงสถานการณ์ที่ XRP ไปถึงราคา หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะเขาเน้นย้ำว่ากุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมายนี้ครับ การว่า XRP เนี่ยจะปรับขยายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับรองรับประชากรโลกกว่า เจ็ดจุดห้า พันล้านคน อันนี้คือการใช้งานละกัน XRP เนี่ยไปใช้งานเกี่ยวกับธนาคารนั่นแหละเขามองไกลถึงขนาดนั้น เพราะอะไรตอนนี้ XRP ไล่ดีลเกี่ยวกับธนาคารมากกว่า หนึ่งหมื่น สาขาเนาะเป็นธนาคารกลาง เนี่ยแหละคืออาจจะเป็นจุดผลักดันก็ได้นะครับเพื่อนๆอ่าเรื่องการเก็งกำไรอะไรพวกนี้มีผลกระทบอะไรต่อตลาดหรือเปล่า โดยทางด้านล่าสุดนะครับอ่าการทวีต ของคุณ มิสเตอร์คิง XRP นะเขาก็บอกว่า เขาได้เก็งกำไร XRP โดยคาดหวังว่า XRP เนี่ยจะไปอยู่ในจุดสูงสุดที่ เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์นะภายในวันที่ หนึ่ง กันยานะครับ โอ้ถ้าไปถึงจริงนะครับโอ้โห แตกตื่นกันแน่นะครับ มีคนเทขายแน่ เยอะนะครับ หนึ่งในนั้นก็ผมนั่นแหละ <laughs> มีน้อยก็เทขายหมดกระเป๋าอะไม่สนใจอะ <laughs> อย่างน้อยก็เออขอใช้ชีวิต ดีๆสักหน่อยนะ เคลียร์ภาระตัวเองนะครับ เออเนี่ยแหละก็เป็นการคาดการณ์นะ ไม่รู้ว่าจะไปถึงจริงหรือเปล่า แล้วปีไหนด้วยนะสิ อืมหนึ่งกันยาเนี่ย มันกันยาเดือนหน้าหรือเปล่า ปีพศก็ไม่ได้ระบุนะครับ ก็คาดการณ์กันไปนะครับ โดยบท บทบาทของบัญชีแยก XRP เออพวกนี้เกี่ยวกับการใช้งานเนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ DeFi แล้วกัน นะอ่าเป็น ลักษณะของการ DeFi นะครับ อ้าว มัน DeFi ยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพราะว่ามันมีการพูดถึงอยู่นะในข่าวถัดไปนะครับ โดยต่อมานะครับทาง Bank of Canada นะครับ ได้บรรลุข้อตกลงกับ XRP แล้ว หรือว่า Ripple นะ ให้ใช้ XRP เนี่ยสำหรับการชำระเงินนะครับ เออ เนี่ย สิ่งที่เขาไล่ดิวเนี่ย มันเริ่มไล่ดิวเรื่อยๆนะ ต่อเนื่องตลอดนะครับสำหรับ XRP นะ ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไร ลุยเรื่อง DeFi เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ้าว แล้ว DeFi มัน DeFi ยังไง เอามาดูข่าวนี้นะครับ เราจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนว่าเขา DeFi อะไร แล้วก็ XRP อ่ะทำไมเขาพูดถึง เอ่ย สำเนียงเหนือเฉยเลย ทำไมเขาพูด เขาพูดถึง XRP นะ และทำไมต้องมีเหรียญไอตัว C ซี ที เอฟ ตามมาด้วยนะครับ โดยทางด้าน เจ พี Morgan นะครับ ยอมรับ XRP สำหรับการใช้งานบัตรเครดิต แล้วก็ พวกมอ mortgage เนาะ เอ่อ mortgage นะ mortgage payment นะ หรือว่าการชำระเงินจำลอง หรือว่าชำระเงินล่วงหน้านั่นแหละ อืมชำระเงินอนาคตแล้วก็ใช้งานคืนนะ โดยมีการพัฒนาสำคัญมากๆนะครับ โดยทางด้าน เจ พี Morgan เนี่ย อ่า เจ พี Morgan เจ้าตัว Chase เนาะ ได้ประกาศนะครับ ยอมรับว่า XRP เนี่ยสำหรับธุรกรรมบัตรเครดิตเนี่ย หรือการจำจำนองหรือว่าจำจำนองหรือว่าจ่ายล่วงหน้าเนี่ย การย้ายครั้งนี้นะช่วยให้ลูกค้าสามารถใช้ XRP ในการชำระเงิน แล้วก็รับเงินคืนภายในระบบบัญชีแยกได้นะอ่าอารมณ์เหมือนว่าคุณยิ่งคุณใช้นะครับ ยิ่งคุณใช้การโอนอะไรพวกนี้ XRP เนี่ยในทางด้านออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามคุณสามารถรับเงินคืนนะโดยเป็นโทเค็น อ่า ซี ที เอฟ นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือเหรียญอะไรนะ และอีกอย่างหนึ่งไอเหรียญ ซี ที เอฟ เนี่ย มันมีเขาเรียกว่าอะไร อุปทานหมุนเวียนเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน เหรียญเอง ไม่เยอะนะครับ ถือว่าน้อยมากๆ แล้วก็ราคาที่ได้ gift voucher กลับคืนมาเนี่ยก็คือต่อเหรียญเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ดอลลาร์นะ เออ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะ ก็สิ่งนี้ครับ อาจจะเป็นการกระตุ้นระบบ DeFi ของ XRP ก็ได้นะ เพราะว่าดึงดูดการใช้งานนะ ผลกระทบจากการจ่ายของ ซี เอฟ ซี นะครับ ก็มันไม่ใช่ผลกระทบหรอกสิ่งที่ได้มานะครับ ถ้าเขาใช้ payment แบบนี้ของทางด้าน เจ พี Morgan เนาะอ่าสกุลเงินที่รองรับในการใช้จ่ายหรือว่าการกู้เงินต่างๆ หรือว่าจำนองหรือว่าบัตรเครดิตเนี่ย สกุลเงินที่เขารองรับนะก็จะมี Bitcoin Ethereum Shiba XRP Dogecoin บี เอ็น บี นะ แล้วก็ Stablecoin ที่นิยมก็คือ USTC เอ่อ USDT แล้วก็ USDC นะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะ ที่ทางด้าน เจ พี Morgan ที่เขาอืมชื่นชอบ Bitcoin อยู่แล้ว เขาได้ซื้อ ดี ซี เอ มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะย่อจะร่วง เขาก็ support XRP แล้วยอมรับในตัว XRP แล้วกัน ในการที่เข้ามาใช้นะครับ อ่า นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วต่อมานะข่าวล่าสุดนะครับของ Ripple นะ Ripple และ Federal นะครับ Reserve นะครับ หรือว่าอันนี้แหละได้บรรลุข้อตกลงที่จะใช้แล้ว หรือว่าให้เจ้าตัว XRP เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าสกุลเงินสำรองนั่นเอง อ่า ก็เตรียมตัวครับ ข่าวดีนะ ข่าวดีมาเต็มนะ XRP ยังแดงอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างกาวอยู่พอสมควรนะ เติมกาวกันจะจัดเลย XRP เนี่ย เออ แล้วก็ไม่ขึ้นสักทีนะ ต่อมานะครับ อัปเดตคดี XRP นะครับ ทางด้าน Ripple ยังค่อนข้างมองในแง่ดีเกี่ยวกับข้อการพิจารณาในครั้งนี้นะ ในระยะการแก้ไขคดีความกับ เซกนะ หรือหรือว่าการพูดคุยในครั้งนี้นะทางด้าน Ripple เนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะครับ แล้วบอกว่านะครับการต่อรองครั้งนี้นะครับ เตรียมชี้แจงประเด็นเรื่องระบบระเบียบสำหรับ XRP ในการประชุมลับนะคาดว่าจะจบเร็วๆนี้โดยมีกำหนดสำคัญนะครับ ในวันที่ เจ็ด สิงหานี้ หรือว่าอีก สี่ วันข้างหน้าจะถูกจัดตั้งขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะเคลียร์กันจบจริงหรือเปล่านะ ถ้าหากยุติหรือว่าเคลียร์กันจบจริงๆ XRP อาจจะ to the moon ก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอรอกันก่อนนะ ต่อให้สถานการณ์ภายนอกย่ำแย่ขนาดไหนนะ XRP ก็ยังกาวอยู่นะว่าตัวเองจะพุ่ง to the moon นะครับ แล้วรัฐบาลเขาก็ไม่รู้ว่าถือ XRP ไว้เยอะน้อยเพียงใดนะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่า XRP จะจบจริงหรือเปล่าในวันที่ เจ็ด สิงหารอดูกันต่อนะ ไม่รู้ว่าจะเลื่อนอะไรกันนักหนา <laughs>